อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกาย ข้างกองไฟยังมีไออุ่น กลับจากนายังหอมระมุน ดอกลากุลลอยลง เสียดาย โอ้ยเสียดาย คนผู้งามคืออายบ่น่าเป็นคนตอแหล เสียดาย โอ้ยเสียดาย คนผู้งามคืออายบ่น่าเป็นคนตอแหล ตึงตึงตุงตุง ตะดึงตึงตึงตะดึงตะละลึงละลึงตึง ลึงตึงตุงลุงตุงลุงตุงตุงตุงลุงตุงตุงลุงตุงตะละตะละตึง อือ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 ตะลึงตึงตึงตึงลึงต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 ึง ตะลึงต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 ึง สายเอ้ยว่าถึงความหล่ออายบ่มีไผดอกสู่พี่ คนในตำบลนี้ เขตนี้ว่ามีอายมันผู้เดียว สายเอ้ยแต่ใจอายควัดเลี้ยว น้องเที่ยวได้ยินข่าวเฮ็ดผู้สาวปวดร้าวปวดร้าวสิคำเว้าไอ้อ้อยอิง สายเอ้ยคำตัวอายบ่สิ้นฟังจนชินกันยังว่านี่น้องบ่พลาดเธอ ไอ้น้อยไอ้น้อยไอ้น้อยหันมาหน่อยไอ้น้อย วองวองหันมาหน่อยวอง วอง